เริ่มต้นโดยการใช้ฮอร์โมน 4Tree ประมาณ 5-10 ช้อนต่อน้ำประมาณ 100-200 ลิตร แช่เมล็ดพันธุ์ข้าว ใช้เวลาประมาณ 8-12 ชั่วโมง จากนั้นบ่มทิ้งไว้อีกประมาณ 16-20 ชั่วโมง นำเมล็ดพันธุ์ข้าวมาหว่านได้เลยครับ การแช่เมล็ดพันธุ์ข้าวด้วยฮอร์โมน 4Tree จะช่วยทำให้เมล็ดพันธุ์ข้าวแตกรากไว รากอวบอ้วน แข็งแรง ตั้งต้นไว โตเร็ว ทนต่อฤทธิ์ยา คุมเลน และยาฆ่าหญ้าได้มากขึ้น การฉีดพ่นยากำจัดวัชพืช หรือยาฆ่าหญ้ายาคุมแห้ง นำฮอร์โมน 4Tree ร่วมผสม 1 ช้อนต่อน้ำ 20 ลิตร ช่วงต้นข้าวที่มีอายุประมาณ 7-10 วัน หลังหว่าน จะช่วยทำให้ต้นข้าวใบไม่แดง ใบไม่เหลือง ไม่น็อกยา ไม่อานยา ต้นข้าวจะขึ้นน้ำได้ไว โตเร็ว ลดผลกระทบจากการฉีดยาฆ่าหญ้าหรือยาคุมแห้งได้ดีมาก ฉีดพ่นบำรุงนาข้าวครั้งที่ 1 ต้นข้าวมีอายุ 20-25 วัน ใช้ฮอร์โมน 4Tree 1 ช้อนต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นให้ทั่วทางใบ ในช่วงเวลาเช้า หากเกิดสภาพแล้งขาดน้ำ หรือสภาพอากาศหนาว ให้ใช้อะมิโนโก 50 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร ผสมร่วมกับ 4Tree 1 ช้อน ได้เลยนะครับ อะมิโนโกจะช่วยทำให้ต้นข้าวทนต่อสภาพแล้งได้มากขึ้น และยังช่วยทำให้ต้นข้าว ทนต่อสภาพอากาศหนาวเย็นได้ดีอีกด้วย ฉีดพ่นนาข้าวครั้งที่ 2 ระยะแตกกอเร่งโต ต้นข้าวมีอายุประมาณ 40-45 วัน ใช้ฮอร์โมน 4Tree 1 ช้อนต่อน้ำ 20 ลิตร เสริมด้วยอะมิโนโก 50 ซีซี ก็จะช่วยทำให้ต้นข้าวแตกกอไว รากกินปุ๋ยเก่ง ใบเขียวตั้งแข็งแรงดี ฉีดพ่นนาข้าวครั้งที่ 3 ระยะข้าวเริ่มแต่งตัวหรือเริ่มรับท้อง ต้นข้าวมีอายุประมาณ 55 วันถึง 60 วัน ใช้ฮอร์โมน 4Tree 2 ช้อนต่อน้ำ 20 ลิตร จะเพิ่มการสะสมแป้งให้กับต้นข้าวได้มากขึ้น เว้นระยะการฉีดพ่นในช่วงที่ข้าวออกดอกหรือออกเกสร ฉีดพ่นนาข้าวครั้งที่ 4 ระยะข้าวสลัดเกสรหรือรวงก้ม ใช้ฮอร์โมนโฟร์ทรี 1 ช้อนต่อน้ำ 20 ลิตร ก็จะช่วยทำให้เมล็ดข้าวมีน้ำหนักที่มากขึ้น เกษตรกรตัดสินใจใช้ฮอร์โมนโฟร์ทรีและอะมิโนโกสำหรับนาข้าวช่วยลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ดีจริงๆ